สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวเคส iPhone 14 Pro Max นะครับของแบรนด์ทางค่ายจีนนะครับก็คือยี่ห้อ Benks นะครับปีที่แล้วผมเคยสั่งของเขามารีวิวนะครับเป็นเคส Kevlar บางๆใช่ไหมครับปีนี้เขาส่งมาเป็นแบบ รุ่น Mist นะครับก็คือ เป็นเคสใส ที่เป็นแบบด้านเป็นรุ่นที่มี MagSafe ด้วยนะครับ อันนี้ผมได้มา 2 สีนะครับ สีนี้นะครับดูตอนที่มันอยู่ในกล่องเนี่ยมันจะดูออกสีม่วงๆนะครับแต่จริงๆคือสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอันนี้สีดำนะครับเป็นดำขอบด้านๆเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้มันจะออกเป็นแบบสี smoke หน่อยนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูกันนะครับเมื่อใส่เสร็จนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับข้างหลังตรงนี้นะครับมันจะเป็นค่อนข้างออกดำไปเลยออกสี smoke ไปเลยนะครับตรง MagSafe เนี่ยตรงนี้จะเป็นเส้นสีดำนะครับมันจะแตกต่างจากสีน้ำเงินนะครับที่ตัววง MagSafe เป็นสีขาวนะครับในส่วนของขอบกล้องนะครับก็คือตัวขอบเคสก็จะสูงขึ้นมานะครับ ในตัวเครื่องของผมเนี่ยก็คือติด iMOS Sapphire Lens Protector นะครับตัวเคสก็ยังจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับมันจะสูงกว่าปิ่มเล็กน้อยมากนะครับไม่ได้สูงกว่าเยอะปีนี้ต้องเรียกว่าเคสเกือบทุกแบรนด์เลยนะครับก็คือไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำสูงกว่ากล้องเยอะนะครับ เรามาดูรอบๆกันต่อนะครับบริเวณพื้นผิวนะครับมันจะเป็นแบบด้านแบบนี้นะครับข้างหลังเป็นพลาสติกนะครับบริเวณส่วนหัวของตัวเคสนะครับก็จะเป็นแบบด้านลื่นๆแบบนี้นะครับมันไม่ได้ลื่นมากนะครับก็คือผิวสัมผัสของตัวขอบเคสนะครับมันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับตัวเคสซิลิโคนของ Apple อยู่นะครับคล้ายๆกันนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ได้เป็นซิลิโคนมันจะออกยางๆหน่อยนะครับในส่วนของปุ่มเปิดปิดหน้าจอและปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับด้านในของตัวปุ่มเนี่ยเขาจะมีติดชั้นหนึ่งไว้นะครับป้องกันตัวอลูมิเนียมกับตัวสเตนเลสของเครื่องเราเนี่ยไปบี้กันแล้วนานๆเครื่องเราจะเป็นรอยนะครับอันนี้ส่วนของบริเวณตูดชาร์จนะครับก็มีเจาะช่องลำโพง ช่องไมโครโฟนช่อง Lightning นะครับเรียบร้อยนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งที่เป็นปุ่มเปิดปิดเสียง ปุ่มก็ ปกตินะครับส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมีรูเอาไว้สำหรับร้อยสายของข้อมือนะครับในส่วนของด้านหน้าหน้าจอนะครับ ตัวเคสจะสูงกว่า หน้าจอเล็กน้อยนะครับอันนี้คือเครื่องผมติดฟิล์มกระจกนะครับแต่เป็นฟิล์มกระจก sapphire มันก็จะบางกว่าฟิล์มกระจกทั่วไปนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวเคสก็ยังสูงกว่าตัวหน้าจออยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตัวเคสตัวนี้ต้องบอกว่า เวลาใส่แล้วจับแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบ ตัวเคสมันหนา มันก็ค่อนข้างบางนะครับความหนาของขอบข้างเนี่ยคิดว่าอยู่ในอารมณ์ช่วงประมาณ เคสของซิลิโคนของ Apple นะครับคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณเดียวกันนะครับแล้วก็ การกระแทกได้อยู่ราวๆประมาณ 1.5 เมตรนะครับอันนี้คือจากสเปคในตัวกล่องไว้นะครับราคาของตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ 11.99 บาทนะครับ เดี๋ยวใครสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเขาส่งตัวนี้อันนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น car mount นะครับ เป็น MagSafe car mount นะครับ แต่ผม ไปลองแล้วมันไม่สามารถใช้กับรถผมได้นะครับ รถผมแอร์ช่องแอร์เนี่ยมันเป็น2ชั้น2ขีดอะ คืออันนี้เข้าไปมันไม่เกี่ยวกัน แล้วช่องแอร์ผมค่อนข้างเล็กใส่เข้าไปแล้วมัน ใช้ไม่ได้ แต่ว่าถ้ารถญี่ปุ่นรถทั่วไปที่เป็นแอร์เป็นก้านๆช่องๆเนี่ยใช้ได้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจอยู่นะครับ ตัวนี้มันน่าสนใจยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือมันจะมีตัวล็อกนะครับ ก็คือเป็นแกนล็อกหมุนอยู่ข้างหลัง นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อน มันจะมีเขี้ยวล็อกสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่าง คือโดยปกติอ่ะ car mount ที่เสียบกับช่องแอร์มันจะเป็นขาจับแบบนี้นะครับหนีบเข้าช่องแอร์อย่างนี้นะครับช่องแอร์มันจะเป็นแบบปรับหมุนขึ้นลงได้ใช่ไหมครับ ปรับขึ้นลงได้อย่างนี้ ทีนี้เนี่ยจังหวะที่โทรศัพท์เราวางอยู่เนี่ย หนีบไว้เนี่ยแปะไว้เนี่ย พอน้ำหนักมันเทลงมาเนี่ยนานๆเข้ามันก็มีโอกาสคลายและร่วงลงมา อันนี้คือจากประสบการณ์เดิมที่เคยใช้อยู่นะครับ ตอนรถคันเก่านะครับ ทีนี้ตัวนี้เขาแก้ไขปัญหาได้ค่อนข้างโอเค เพราะว่าเขามีขาเกี่ยว2อัน แล้วก็เป็นการหมุนล็อกนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเหมาะสำหรับรถที่ แอร์ไม่เป็นก้านเดียวนะครับ ถ้าแอร์ก้านคู่พวกเบนซ์ BM หรือรถยุโรปบางรุ่นเนี่ยต้องดูนิดนึงนะครับ ถ้าก้านคู่อย่างเงี้ยจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว MagSafe นะครับ เวลาดูด นะครับ ดูดแน่นอยู่นะครับ ผมลองแล้ว ผมลองเมื่อกี้ลองแล้วเอ้ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันดีว่ะ ก็เลยเดินไปลองยึดตัวรถดู ปรากฏว่ามันยึดกับรถผมไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็น MagSafe นะครับ ดูดแล้วก็ชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ ข้างล่างจะมีพอร์ต USB-C นะครับ แล้วก็ในกล่องเขาก็จะมีสาย USB-C มาให้ด้วย สามารถรองรับการจ่ายไฟสูงสุดได้ที่ 15 วัตต์ ซึ่งการแปะกับรถเนี่ย แอร์มันเป่าเรื่อยๆ อุณหภูมิเครื่องมันไม่สูง ที่น่าเสียดายคือตัวเนี้ยมันไม่สามารถใช้กับรถผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บเขาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ